โอ้ตายตายตายขาแขนปันนั่นละ
โอ้ยจะเว้าคำกัน น้องบัว รถแห่ต้นโอ้รถแห่ทุกคน
โอ้ตายตายตายขาแขนปันนั่นละ
โอ้ยจะเว้าคำกัน น้องบัว โอ้ยเนาะ ตาตาติน เต้นดิเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึกตึก โอ้ย ดึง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 เด้อนาง โอ้ ดีไปแล้ว โอ้ยนั่งบรรยากาศนี่
นี่มัน
จ้ะ
เนี่ยใส่เอง
โอ้ยหลาใส่เองใส่หยังลูก โอ้
โอ้นี่เอง
โอ้เฮ็ดเองเฮ็ดเองเฮ็ดเองเอา เอาเพื่อน มาทางนี้บัดนี้เขาขวดยังอยู่แน่เนาะค่ะเอามื้อเช้านี่ก็หักไปต้มแต่ว่า ก็ บ่เหลือหลาย ออกมาเต้นโอ้ยทางเทวดาละหน่อย โอ้ยตัวเหนียวนี่มั่ว เอาเพื่อน มาทางนี้บัดนี้เขาขวดยังอยู่แน่เนาะค่ะเอามื้อเช้านี่ก็หักไปต้มแต่ว่า ก็ บ่เหลือหลาย นี่ก็คืออุปกรณ์เสียหญ้าเนาะค่ะเนาะบ่มีอุปกรณ์เครื่องนี้ก็เสียบ่ได้ ออกมาเต้นโอ้ยทางเทวดาละหน่อย โอ้ยตัวเหนียวนี่มั่ว
โอ้ตายตายตายขาแขนปันนั่นละ
โอ้ยจะเว้าคำกัน น้องบัว
โอ้ตายตายตายขาแขนปันนั่นละ
โอ้ยจะเว้าคำกัน น้องบัว ไปให้น้องบัวเบิ่งตากินหมดแล้ว โอ้ยเด้อเด้อนักเต้น เด้อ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  ยายหยาก็ม่วน
โอ้ตายตายตายขาแขนปันนั่นละ
โอ้ยจะเว้าคำกัน น้องบัว เสียงสูงก็เสียง น้องวัว น้องวัว
เพลง
เป็นเพลงเพลงอยู่ไหน โอ้เพลงอยู่ไกลๆมันเปิดเจียงไง
โอ้แต่ไกลขายแคนปันนั่นละ
โอ้ยจะเบาคำกัน น้องวัว โอ้ยเดี๋ยวหยากับมวนสิ มวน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 
โอ้แต่ไกลขายแคนปันนั่นละ
โอ้ยจะเบาคำกัน น้องวัว น้องเพื่อน มาทางนี้บัดเขาโคตรยังอยู่แน่เนาะค่ะเอามาเช้านี่ก็หักไปต้มแต่ว่า ก็ ไม่เหลือหลายยังสวยก็เสียง น้องวัว น้องวัว อ่ะปลูก ปลูกหยังบ้านหูนะคะเนาะก็แต่ก็สิปลูกต่อไปเนาะค่ะยังสวยก็เสียง น้องวัว น้องวัว รถแห่ต้นโอ้รถแห่เพื่อน จ้ะ
เดี๋ยวใส่เอง
โอ้ยหลาใส่เองใส่หยังลูก
โอ้นี่เอง
โอ้เฮ็ดเองเฮ็ดเองเฮ็ดเองเอา ไปแล้วค่ะเนาะ แบบแก่แน่แล้ว
บ่เป็นอย่างเดินนะยม
ไปฟังทางนี้จักน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่บรรยากาศรู้สึกว่าว่าฮ้อนบันไดพอเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเฮ็ด เดี๋ยวหยาอีกจักน้อยก็สิได้ไปเขาห่มเนาะค่ะ ไปให้น้องวัวเบิ่งตากินหมดแล้ว โอ้ยเด้อเด้อนักเต้น ไปให้น้องวัวเบิ่งตากินหมดแล้ว โอ้ยเด้อเด้อนักเต้น ไปให้น้องวัวเบิ่งตากินหมดแล้ว โอ้ยเด้อเด้อนักเต้น โอ้ยเนาะ ตาตาเต้น
แล้ว
เฮ็ดหยังไง
มันจะเสียงเนี่ย
เอ๊ะอิ้วมวนเนาะอันดา ออกมาเต้นออกมาเต้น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 ไปแล้วค่ะเนาะ แบบแก่แน่แล้ว
บ่เป็นอย่างเดินนะยม
ไปฟังทางนี้จักน้อยเนาะค่ะเนาะ อิ้วมวนเนาะอันดา ออกมาเต้นออกมาเต้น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  จ้ะ
เนี่ยใส่เอง
โอ้ยหลาใส่เองใส่หยังลูก
โอ้นี่เอง
โอ้เฮ็ดเองเฮ็ดเองเฮ็ดเองเอา อ่ะปลูก ปลูกหยังบ้านหูนะคะเนาะก็แต่ก็สิปลูกต่อไปนะคะเนาะ โอ้ย ยายหยาก็ม่วนดิ ม่วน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  เด้อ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  ยายหยาก็ม่วน นี่ก็คืออุปกรณ์เสียหญ้าเนาะค่ะเนาะไม่มีอุปกรณ์ซึ่งนี่ก็เสียบ่ได้
โอ้แต่แต่หาแคนปันนั่นละ
โอ้ยจะเว้าคำกัน น้องบัว
โอ้แต่แต่หาแคนปันนั่นละ
โอ้ยจะเว้าคำกัน น้องบัว เพลงเป็นเพลงเพลงอยู่ไหน โอ้เพลงอยู่ไกลๆมันเปิดเจียงไง อิ้วมวนเนาะอันดา ออกมาเต้นออกมาเต้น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  โอ้ยเนาะ อาตาเต้น โอ้ ดีไปแล้ว โอ้นั่งบรรยากาศ เสียหญ้าน้ำกันเด้อค่ะเสียหญ้าออกวันสิปลูกต่อไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเสียดายเนาะค่ะ เอาหญ้าไปให้น้องงัว โอ้ยเสียหญ้าก็ม่วนดิ ม่วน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  โอ้ยเนาะคนที่มันม่วนเนาะ ม่วนบ่อันดา ม่วน โอ้ เนาะ โอ้ยเสียหญ้าก็ม่วนดิ ม่วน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  อ่ะปลูก ปลูกหยังบ้านหูนะคะเนาะก็แต่ก็สิปลูกต่อไปเนาะค่ะดึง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  ดึงดึงดึง ยายหยาก็ม่วน เอาไปฮะนี่ เอาขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะดึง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  ออกมาเต้นอุ้ยข้างเทวดาละหน่อย โอ้ยตัวเหนียวเห็นว่า อ่า รถแห่ต้นโอ้รถแห่ขบวน เด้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  ยายหยาก็ม่วน จ้ะ
เนี่ยเอาใส่เอง
โอ้ยหลาใส่เองใส่หยังลูก โอ้
โอ้นี่เอง
โอ้เฮ็ดเองเฮ็ดเองเฮ็ดเองเอา เอาเพื่อน มาทางนี้บัดนี้เขาโคตรยังอยู่แน่เนาะค่ะ เอามื้อเช้านี่ก็หักไปต้มแต่ว่า ก็ บ่เหลือหลาย
โอ้แต่กันไปขายแคนปันนั่นละ
โอ้ยจะเว้าคำกัน น้องบัว